กินข้าวเออมากินข้าวกันอึ๊บเออ มีอะไรเนี่ยไก่ทอดเจ๊แกะกระดูกให้แล้ว กินได้เลยเนี่ย เออไก่กรอบ ไข่เจียวด้วยเนี่ยเออ ไข่เจียวด้วยวันนี้นะนี่นี่แกะให้แล้วเนี่ย โอ้โหชอบไหมล่ะ ชอบกินแต่ไก่กรอบเหรอ
อยากดูอยากดูการ์ตูนอ่ะ
เอาดูการ์ตูนก็ได้ กินข้าวด้วยกินการ์ตูนด้วยอ่ะ กินในจานไหมล่ะมันจะหกไหมล่ะ โอ้ของเล่นเต็มไปหมดเออ กินได้เลยเอกแกะให้แล้วนะ ไข่เจียวไหม นี่มีไข่เจียวไว้นะกรอบๆหอมๆเลยเนี่ย อืมอ่ะกินข้าว ได้อ่ะ เอาการ์ตูนนี่ โอ้ดูการ์ตูนด้วยกินข้าวด้วย อืม เอาไว้ในจานนี่ไว้ในจานนี่ เอานี่หยบมา เอาหยบมานี้ไหมล่ะหยบมาตรงนี้หน่อยมาได้กว้างๆเนี่ยเอา
อ้าว
หยบมาอีกหยบมาอีก
กุ้งอ่ะ
เอาไหนอะของเล่นอะไรล่ะเอาเล่นนะ
กุ้ง
เออเอา
กุ้ง กุ้ง
ครับ อืมอร่อยไหมวันนี้ <laughs> มาใกล้จังเลย อะจุ๊บเลย เออ
มันจะแอบ
ครับ
มาแอบมันกัดหรือเปล่า
อืม เช็ดมือนี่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 ผ้าเช็ดมือนี่ อืมเออกินซะ กินข้าวด้วยดูการ์ตูน การ์ตูนอะไรมนุษย์อะไรเนี่ย หนูน้อยดินน้ำมันใช่ไหมจบแล้วเราดูเรื่องใหม่มาแล้วเนี่ย กินข้าวกันเดี๋ยวมาใหม่
มาแล้ว
อ่ามาแล้ว อืม ไข่เจียวไหม นิ่มๆเอาไหม เช็ดมือ ไข่เจียวมีตักเอาเลยอยากกินอ่ะ เอ้ามนุษย์กุ้งมามาไหมอ่ะ ไหนจะเอกดูหน่อยสิจะเลอะหรือเปล่าล่ะ
เจอแล้ว
อ๋อกุ้งยืดหย่อนนะ กุ้งดึงดังอ๋อกุ้งดึงดัง อืม
มีหางด้วย
โอ้มีหางด้วยครับ
ไม่มีจมูก
อืมนี่ไงจมูกเนี่ย หนวดเขาใช่ไหม อืมกินข้าวอืม กรอบไหม เออกรอบมากเลยเอากินอีก มานั่งใกล้ๆนั่งใกล้ๆเข้ามาอีก อืมได้กว้างๆเออนั่นแหละนั่งกลาง
ต้องเอาวางตรงนี้กัน
อืม
แอมโม
เออเช็ดมือดีมาก อืมน่มาจุ๊บอีกแล้ว
ที่มีหมีมาด้วย
ไหนอ่ะอ๋อ
เฮ้ยมีตำรวจมาด้วย
หมีสามตัว
ไม่ได้หมี
นี่ไงก็ไปเที่ยวหมีไปเที่ยว
อันนี้ไม่ใช่หมีสามตัว
อืม อ๋อ
หมีตัวมีหมดแล้ว
เออ
หมีตัวมีหมดแล้ว
หมีไปเที่ยว
หมีหมีไปไหนอ่ะหมี
หมีไปเที่ยวอะไรนี่ไง หมีไปว่ายน้ำ อ้าวใครกดอะไรล่ะ กดไหม กดไปโดนอะไรอ่ะ กิน
อืมอืม
อืมโน้แข็งแรงครับกินเลย นี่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 
ท้อง
เออไม่ต้องปล่อยพุงหรอกปิดไว้เดี๋ยวกินเยอะๆก็จะมีพุงเองอ่ะ กินเยอะๆก่อน พุงแห้งอยู่เลยกินน้อย อืม กรอบไหม อืม อย่าไปเกาเดี๋ยวเอกทายาให้ เอกทายาให้ ไหนจะเป็นแผลอะไรอีกอะจะไปเกา นะ น้ำผ้าเช็ดเดี๋ยวเตะเกาทายาให้ไปล้างก่อน กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปล้างมือ โหกรอบเลยเหรอ อืมนะครับกิน
ไม่มีเสียงด้วย
ครับมีเสียงกรอบด้วย อืม เช็ดมือดีๆ อืม อืม อืมทำใหญ่ๆเลย อืม เอาวางนี้
เดี๋ยวหก
เออเดี๋ยวหก เอาลองไว้เอาพับไว้เออเอา
อาจจะจะถ่ายรูปอีก
ครับเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปให้อีกนะ กินข้าวก่อนชอบถ่ายรูป อืม เอาข้าวด้วยไหมล่ะนี่ กินข้าวด้วยนะข้าวนุ่มๆเนี่ย
ไม่เผ็ด
ไหนอ่ะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไก่ทอดเด็กน้อยเผ็ดได้ไงล่ะ ไก่กรอบไม่เผ็ดหรอก ไม่มีพริกซะหน่อย อืม <laughs> อ่าเคี้ยวเออ
โอ้
ไม่ไม่ตลกเลยตลกมากเลย ทำหน้าตลกเหรอ ไหนทำหน้าตลกชิ
อืมอืม
เออ เออ <laughs> เออหน้าตลกอ่ากินข้าวด้วยเล่นไปด้วย
อื
มามาเตะเก็บแห้ง
ม
เอานี่ เดี๋ยวค่อยปัดทีเดียวกินก่อนมานั่งดีๆนี่เก็บทีเดียว นั่งก่อนกินข้าวก่อน เดี๋ยวไป อ๋อมีจับปลาได้มีเป็ดด้วยใช่ป่ะ นี่เขาเรียก
มีหางด้วย
เป็ด
มีมี
อืม
มีขนด้วย
ครับ
มีมีจมูกด้วย
มีจมูกด้วย
เฮ้ยมีหมีมีจมูกด้วย
ครับ
มีหมี
เออ เอาข้าวไข่เจียวไหมเจ๊จะป้อนอีกเอาไหม กินไข่เจียวสักหน่อยไหมล่ะ ฮะเอาไข่เจียวป่ะล่ะ ฮะนี่ไข่เจียวก็มีเอาป่ะล่ะ
เอาไม่มีไม่มีอ่ะไม่มีไข่ดาวเหรอคะ
อ๋อวันนี้ไข่ดาวหมดค่ะ
ไข่ดาวหมด
ค่ะ
มีมีในตู้เย็นไหมครับ
มีครับตอนเย็นเดี๋ยวทอดให้กินนะไข่ดาว
เฮ้ยหนูหิวน้ำอ่ะ
หิวน้ำเอานี่น้ำ
น้ำน้ำนี้อ่ะ
เอาน้ำนี่นี่นี่เดี๋ยวเอกเปิดให้อืม อืม มาเอกถือให้ เอกอืม อ่ะกินไก่ก่อน อีกสองชิ้นเจ๊อีกสองชิ้นนี่โอ้ใกล้หมดแล้ว กินคนเดียวสองชิ้นเลยนะวันเนี้ย
อ้าวไก่หนูเลย
ยังไง เออไก่กรอบอืม อืม เฮ้ยอะไรอ่ะ มาจับหมีใช่ไหมเนี่ย
คนไม่อยากใจร้ายมาก
อืมผู้ใหญ่ใจร้ายอ่ะ ดูสิ เอ้ยมาลุมจับหมีหมดเลยนะ อ่า อืม จับหมีไปทำอะไรดูชิน่ะ
จะหนึ่งทำไฟ
อ๋อ เอาหมีไปทำอาหารนะสิเอาไปย่างไงเห็นไหมเนี่ย เอาหมีไปทำกับข้าวอ่ะสิ
หมี มันไม่ใจร้ายมากเลยอ่ะ
โอ้ใจร้ายอ่ะสิ อ่ะลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีกว่า จะนอนอย่างนี้เหรออืมเอานอนดู ไม่ตัดไข่เจียวให้หน่อยนึงเอาไหมล่ะ ไข่เจียวอร่อยเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ย
ไม่เอาไม่อร่อย
อร่อยสิเจ๊ทำอร่อยอยู่แล้ว
ไม่เอาไม่อร่อย
ไม่เอาเอาเปล่าเนี่ยลองชิมดูก่อน
เอา ก็บอกไม่อร่อย
เอาไปวางที่ไม่เอาก็กินจากไก่ก็ได้เอาวางนี่วางนี่เอกกินเอง เออเช็ดมือนี่เช็ดมือนี่เออ เอาเช็ดมือเช็ดมือเออ ไก่ทอดมีอีกไก่ทอดอ่ะ มีเยอะเอกทอดไว้ให้เยอะเลยเนี่ย ให้กินอิ่มอย่าไปเพิ่งไปห่ม เดี๋ยวมันเลอะมดขึ้น กินแค่นี้เดี๋ยวจะเอกป้อนเลยนะนี่กินเยอะอีกหน่อยสิ ลุกขึ้นกินอีก
ไม่มีน้ำตาลไฟ
อืมมีแล้วมีไปทำกับข้าวเลยนะเห็นไหม ได้มีแรงไงกินข้าวเยอะได้แข็งแรง แข็งแรงได้ไปช่วยได้ นี่ไงนี่ไง
ไก่ ไก่อะ
นี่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  นี่เออ หยิบเลยสองมือ
ไม่
นี่ก็เนี้ย อ่ะหยิบเอาเอง
อุ้ย
อืมเอาผ้าห่มออกก่อนนี้ มาห่มเลยตอนนี้ล่ะ กัดเลย อืมเอากัดเลย อืม เอาเห็นไหมล่ะเด็กบอกว่าอย่าเพิ่งเล่นผ้าห่มนะ
อืม
เอออย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น ลองอร่อยเหรอ อร่อยไหม ไหนทำหน้าอร่อยสิ ทำท่าทางอร่อยให้ดูหน่อยสิ ทำยังไงเวลาอร่อยอะ อ๋อกำลังดูการ์ตูน ไม่ว่างคุยเหรอ อ่าดูการ์ตูนด้วยกินด้วยอ่ะ อ้าวการ์ตูนจบแล้ว การ์ตูนจบแล้วดูเรื่องต่อไปเรื่องอะไรเนี่ย
ตัวหนู
ต่อไปเรื่องอะไร
ยังไม่จบ
เดี๋ยวมีอีก อ้าวอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อเดี๋ยวตอนเย็นซื้อมาให้ กินนี่กินข้าวก่อนตอนเย็นก็กินขนมอ่ะ กินไก่กรอบก่อน
ไม่ใช่รถจุกผัก
อ๋อ กระต่ายอ่ะใช่ไหม เรื่องอะไรเรื่องต่อไป กระต่ายน้อย ฮะ อ๋อกระต่ายน้อย ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ เอากินดีๆอย่าไปแตะอย่างนั้นเคี้ยวดีๆ อืม อืมนอนไขว่ห้างด้วยเหรอ ฮะ <laughs> อืมกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่น เอานี่อีกชิ้นหนึ่งนี่ นี่กินวันนี้กินสองชิ้นเลยเนี่ยอร่อยพอดีเลยเนี่ยเอา นี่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 ไก่กรอบนี่ยังมีอีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเลอะเดี๋ยวค่อยเล่นของเล่นอ่ะกินข้าวก่อน อ่า
หมดแล้วไก่อ่ะ
มีอีกเยอะเด็กทอดไปให้เนี่ย อืมนี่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  กินอันนั้นหมดเดี๋ยวตอนนี้ให้กิน ทำหน้าก่อยอ่ะทำหน้าอร่อยอ่ะ
เหมือนหมีเลย
อืม ตัวมีสามตัว
เฮ้ยฝนตกแล้ว
ไหนอ่ะเออใช่ฝนตกแล้ว มีหมีสีอะไรมั่งกันน่ะ ไหนมีสีอะไร สีขาว
เดี๋ยว
นี่สีแดง
เฮ้ย
มีอะไรหมา
หมาตัวเล็กไม่ใช่อยากน่ารักอะ
อืม หมาน่ารักอืม
หมาน่ารัก
ครับ กรอบไหม อืม อย่าไปเปิดพุงเดี๋ยว ยุงกัดปิดไว้ เออเปิดทำไมล่ะเปิดเสื้อเดี๋ยวเป็นหวัด กินก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นลุกขึ้นมากินดีๆมา
ไม่
มาบายบายด้วยยิ้มสวยๆด้วยเลยจะปิดวิดีโอแล้ว นะ ยิ้มสวยๆโชว์กล้องกันแล้วยิ้มหน่อยอ่ายิ้ม จะปิดกล้องแล้ว อ่าไข่ห้างสวยๆที่เออ อ่ะบายบายกันดีกว่ามา จุ๊บจุ๊บมาเจเอกจะปิดวิดีโอแล้วจุ๊บจุ๊บเออยิ้มหวานด้วย นี่ ไปบายบายนะแค่นี้นะ ค่ะเดี๋ยวดูการ์ตูนกินข้าวต่อนะ
แม่
อืม อาเจเอกปิดวิดีโอแล้ว เนาะ กินข้าวกันต่อดีกว่า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บยิ้มหวานด้วย อย่ายิ้มหวานกัน ยิ้มอร่อยทำไงยิ้มอร่อย
เยี่ยม
เยี่ยมมี <laughs>
นี่มาให้กิน
เยี่ยมมีเยี่ยมมีทำไงเยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมมี
เยี่ยมมีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เอานี่อันนี้เดี๋ยวกินต่อมากินข้าวเลยเดี๋ยวแกะให้กินอีก กินข้าวนะพอนะไม่ถ่ายแล้วนะวิดีโออ่ะ โอเค จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวพี่กลับไปก่อนนะคะ
ครับ
บาย
ครับ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันนะ
ค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับจุ๊บ